คิดจะเป็นนายคนต้องเก่งคน คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดไม่ใช่คนซึ่งเก่งงานที่สุด แต่เป็นคนซึ่งเก่งคนที่สุด มีกลวิธีเปลี่ยนทิศทางของการสนทนาอันนี้ผมชอบ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร diversion tactic ในกรณีที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณอยู่ หรือมีคนตั้งคำถามต่อคุณอยู่ในแบบที่คุณมองว่าคุณจะเสียเปรียบเนี่ยคุณก็ต้องเบี่ยงเบนประเด็นไปสู่เรื่องอื่นโดยทันที อันนี้เป็น tactic ซึ่งนักการเมืองที่เก่งเขาทำได้ดีกับสื่อสารมวลชน เอาล่ะ สมมติว่าคุณกำลังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการโต้แย้ง ข้อเท็จจริงไม่ได้สนับสนุนจุดยืนของคุณ และคุณก็อยากที่จะไปให้พ้นจากสถานการณ์นั้น ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะกลวิธีต่อไปนี้จะช่วยให้คุณเอาตัวรอดได้ ถ้าคุณไม่ชอบคำถามที่ถูกถาม ก็อย่าไปตอบคำถามนั้น แต่ให้ตอบคนละคำถามไปเลย โดยตอบในทำนองว่าคุณพูดถึงในแง่ไหนล่ะ ดีไหมฮะ <laughs> ก็มีคนถามอะไรมาที่คุณไม่อยากตอบ คุณก็ตอบกลับไปว่าคุณพูดถึงในแง่ไหนล่ะ What specifically are you referring to? เสร็จแล้วไอ้คนที่ถามมาก็จะไม่รู้เรื่อง แล้วก็เสร็จแล้วก็จะงงไปสักพัก ในขณะนั้นคุณก็คิดคำตอบของคุณได้ หรือจริง ๆ แล้วคุณหมายถึงว่ายังไงกันแน่อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งเป็นการบังคับให้อีกฝ่ายปรับคำถามใหม่ ทีนี้คุณก็จะได้ตอบคำถามใหม่ที่เจาะจงกว่าคำถามแรก ยิ่งไปกว่านั้น คุณจะแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้เลี่ยงการตอบคำถามด้วย ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนถามคุณว่าทำไมพวกพนักงานถึงบ่นเรื่องกฎการทำงานในวันเสาร์กันทุกคน การตอบคำถามนี้ไม่มีทางที่จะทำให้คุณเป็นฝ่ายชนะได้เลย ก็เหมือนกับการถามผู้ชายคนหนึ่ง ว่าเขายังทุบตีภรรยาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคำตอบล้วนแล้วแต่เป็นในทางซึ่งมันไม่ดีอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้อีกฝ่ายอธิบายคำถามให้ชัดเจน แล้วจึงค่อยตอบคำถามใหม่ ที่เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น บทสนทนาที่เกิดขึ้นก็จะเป็นไปในลักษณะนี้นะฮะ You're gonna love this. โอเค ทำไมใครๆก็บ่นเรื่องการจ่ายค่าคอมมิชชั่นแบบใหม่กันทุกคนเลย ถ้ามีคนถามอย่างนี้ คุณก็ต้องตอบว่า คุณหมายความว่ายังไงหรือครับ คนถามก็ถามกลับมาว่า แจนกับทอมเนี่ยบ่นว่าเงินโบนัสสำหรับคนซึ่งทำยอดขายได้สูงเนี่ยมันน้อยเกินไปนะ พอมันละเอียดแล้วนะ คุณก็รู้แล้วไง คุณก็บอกว่า คุณก็รู้แล้วว่าคนแค่2คนเนี่ยกำลังบ่นเรื่องการจ่ายเงินโบนัสสำหรับคนที่ทำยอดขายได้สูงสุดคือใคร ไม่ใช่พนักงานทุกคนกำลังบ่นเรื่องการจ่ายค่าคอมมิชชั่นแบบใหม่ แต่ตอนนี้มันก็จะเป็นสถานการณ์ที่จัดการได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณรู้ว่ามีแค่2คนซึ่งบ่น หรืออย่างน้อยไอ้คนที่ถามเนี่ยมันห่วย แล้วมันก็อ้างอิงได้เพียงแค่2คนในช็อตนั้น ซึ่งพูดง่ายคือเมื่อคุณอ้างอิงได้แค่2คนในจำนวนพนักงานบริษัททั้งหมด ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเนี่ย complain นั้นหรือเสียงบ่นนั้นก็มีความชอบธรรมน้อยลง แต่ว่าคุณต้องทำให้คำถามนั้นแคบลงไปอีก ก็เพื่อทำให้คนซึ่งตั้งคำถามต้องเป็นฝ่ายโต้แย้งแทนและไม่ใช่คุณ พูดง่ายก็คือว่าคุณต้อนให้คนซึ่งถามเนี่ยโต้แย้งกับตัวเอง โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องตอบคำถามดั้งเดิม คุณทำให้คนซึ่งถามเนี่ย question question ของตนเอง อย่างไรก็ดีจำไว้ว่าอย่าทำเป็นเหมือนคุณกำลังเลี่ยงการตอบคำถาม การทำเช่นนั้นจะทำให้คุณเสียความน่าเชื่อถือ ดูเหมือนไม่ยอมให้ความร่วมมือและชอบโต้แย้ง ซึ่งจะปูทางไปสู่การโต้แย้งมากยิ่งขึ้น ถูกต้อง ถ้าคุณอยู่ใน position ซึ่งเหนือกว่า และมีอำนาจสูงกว่า อย่าลดตนเองลงไปเถียงกับคนซึ่งถือไพ่น้อยกว่า เพราะว่าถ้าคุณลดตนเองลงไปเถียงกับคนซึ่งถือไพ่น้อยกว่า คุณเปิดโอกาสให้เขาชนะได้ ในเมื่อคุณถือไพ่เหนือกว่า คุณไม่ต้องลดระดับตนเองลงไปเถียง เพราะว่าคุณเอาตนเองไปอยู่ในโลกของคนซึ่งเถียงเก่ง ถ้าคุณไม่ได้เถียงเก่งกว่าเขา คุณก็แพ้ ในเมื่อคุณถืออำนาจมากกว่า คุณเหนือกว่าอยู่แล้ว คุณไม่ต้องเสี่ยงด้วยการไปดีเบตด้วยกับคนซึ่งคอมเมนต์หรือบ่นมา ถ้าวิธีแบบนี้ไม่เหมาะกับสถานการณ์ก็ยังมีวิธีหนึ่งที่จะเปลี่ยนทิศทางของการสนทนาได้อย่างนุ่มนวล โดยไม่ก่อให้เกิดการโต้แย้ง ทั้งยังนำไปสู่การสนทนาที่มีประโยชน์และการสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นด้วย และแน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นต้องปกป้องตนเองด้วยเลย อย่างเช่นเมื่อคุณเจอกับคำถามที่ตอบยาก ให้พูดกลับไปว่า ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณต้องการที่จะบอกว่าจุดๆๆๆจากนั้นคุณเปลี่ยนคำถาม คุณเอาคำพูดยัดปากคนซึ่งถามมา แต่คุณต้องทำเร็วนะฮะ อันนี้ถ้าคุณจะทำอันนี้คุณต้องทำเร็ว ให้เขาตั้งตัวไม่ติดนะอันนี้สำคัญ อันนี้ก็ work แต่ว่าถ้าคุณช้าเขาตั้งตัวได้ทันเขาจะย้อนกลับมาได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งในทักษะในการเอาชนะในการพูดคุยกันระหว่างเพื่อนร่วมสังคมเนี่ยหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมบริษัท หรือเพื่อนร่วมรายการ หนึ่งในทักษะซึ่งสำคัญที่สุดซึ่งต้องมีก็คือความเร็วในการพูด และมีพลังเสียงในการพูดเนี่ยเอาชนะอีกคนได้ด้วยวิธีการเขาเรียกว่า crowd out คุณพูดจนอีกคนเนี่ยเปิดปากไม่ได้ เป็นวิธีการเอาชนะในกรณีซึ่งคุณประเมินแล้วว่าถ้าเกิดนั่งเถียงกันจริงๆคุณแพ้ สมมุติว่ามีคนบอกคุณว่า ผมไม่คิดว่าคุณจะพร้อมสำหรับการเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้ ให้ตอบว่าผมคิดว่าจริง ๆ แล้วคุณต้องการจะบอกว่าถ้าผมแสดงให้คุณเห็นว่าผมลดต้นทุนได้ 50% และยังช่วยเพิ่มรายได้กับบริษัทอีก 30%แบบนั้นถึงจะพร้อมใช่ไหมครับ โอเค อันนี้เป็นการย้อน อันนี้กวนประสาทหน่อยแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการถามเลย แต่คำตอบของคุณจะจัดการกับแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังคำถามของเขาได้ และที่สำคัญที่สุดเขาจะถูกบีบให้เห็นด้วยกับคุณ และถ้าคุณสามารถทำตามคำตอบของคุณได้ ก็ไม่เหลือเหตุผลใด ซึ่งจะแย้งว่าทำไมคุณถึงไม่ควรได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้ามีใครบอกคุณว่าดูเหมือนว่าคุณจะไม่ค่อยให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน ให้พูดว่าผมคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณต้องการจะบอกว่าคุณรู้สึกแย่ และอยากให้ผมพิสูจน์ตนเองว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับ ทีนี้คุณก็จะได้จัดการกับเรื่องนี้อย่างเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น ในทางปฏิบัตินั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตอบคำถามที่คลุมเครือได้อย่างชาญฉลาด จงทำให้คำถามนั้นชัดเจนและเฉพาะเจาะจง จากนั้นจึงค่อยตอบคำถาม อย่าปล่อยให้ใครก็ตามมายั่วยุให้คุณตอบคำถาม หรือแสดงความคิดต่อข้อสังเกตที่คลุมเครือ เพราะคุณจะไม่ชนะจงเปลี่ยนคำถามทำให้เป็นเรื่องที่เฉพาะเจาะจง แล้วจึงค่อยตอบคำถามนั้น แต่ว่าประเด็นที่ผมอ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นนายคน ผมก็ว่าประเด็นที่ผมอ่านคือ แนวทางในการเอาชนะ ในการตอบคำถาม